เชื่อนะครับว่านักศึกษาหลายๆคน นักเรียนหลายๆคนในนี้ที่ได้ดูอยู่ น่าจะต้องเคยใช้ ChatGPT ทำข้อสอบ หรืออาจจะทำการบ้านใช่ไหมยอมรับมา และใช่ เราเป็นหนึ่งในนั้นเองที่ทำและคนที่เราทำกับข้อสอบและงานของเขา ก็ก็นั่งอยู่ตรงนี้
อ่าก็ดีแล้วที่ยอมรับมานะครับ
นั่นเองก็คือ ใช่
อ่า
ก็ยินดีต้อนรับอาจารย์เอกนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราก็เลยจะเชิญอาจารย์เอกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นของ Machine Learning หรือ เอ ไอ หรือว่า Chatbot อะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็นประเด็นในช่วงนี้นะครับอยากให้อาจารย์เอกลองอธิบายเกี่ยวกับ Chatbot ChatGPT อะไรพวกนี้หน่อยหลักการคร่าวๆ
อ่าฮะ อ๋อโอเคนะครับอ่าจริงแล้วมันมีคำที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสอยู่ในยุคนี้ประมาณหนึ่งนะคนก็อาจจะแบบ อ่า แยกความแตกต่างไม่ค่อยออกระหว่างอ่ามันจะมีระดับความใหญ่เล็กของคำเช่นอ่าเราพูดถึง เอ ไอ scope มันจะประมาณไหน Machine Learning เป็นยังไงหรือว่าถ้าจะ specific ลงมาเช่น สองสามปีมานี้มันจะมีคำว่า แอล แอล เอ็ม เคยได้ยินไหมเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
Large Language Model นะก็เดี๋ยววันนี้จะ cover story ของของสามเรื่องนี้เป็นหลักนะครับอ่ะเนื่องจากเราเราอยู่ในภาควิชาคณิตศาสตร์นะเราก็จะมาทฤษฎีกันนิดนึงแต่ก็จะพยายามไม่ยากมากนะฮะในสามคำที่พูดถึงไปเมื่อกี้เนี่ย เอ ไอ เนี่ยเป็นเป็นเซตใหญ่ที่สุดเป็นเป็น superset ที่คลุมให้ทั้งสามอันเมื่อกี้ไว้หมดเลยนะครับเอ
อืม
ไอ เป็นเซตที่ที่คลุม Machine Learning และ แอล แอล เอ็ม เอาไว้นะครับ ถ้า ในเชิงประวัติศาสตร์ เอ ไอ เป็นคำแรกเลยที่ที่บัญญัติขึ้นมาก็คือมันจะมีนักวิทยาการคอมพิวเตอร์นักคณิตศาสตร์ต่างๆมามาประชุม กันว่าเราจะเรียกไอ้ความพยายามในการทำให้คอมพิวเตอร์มันมันฉลาดเท่ามนุษย์เนี่ยว่าอะไรดีแล้วก็มีมีการบัญญัติคำว่า เอ ไอ ขึ้นมานะ ถ้าเทียบกัน ในในบรรดาสามคำนี้ เอ ไอ ค่อนข้างจะเป็นคำที่เหมือนเซตเป้าหมายว่าเราอยากได้อะไรอยากได้ผลลัพธ์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ที่ทำงานหรือคิดได้เทียบเท่าหรือเหนือกว่ามนุษย์นะครับในขณะที่อีกสองคำเนี่ย
อืม
Machine Learning กับกับ Large Language Model เนี่ยค่อนข้างจะเป็นเทคนิคการทำงาน มากกว่าคือ เอ ไอ เป็นเป็นตัวกำหนดเป้าหมายในขณะที่ Machine Learning แล้วก็ Large Language Model เป็นวิธีการ
จากที่ฟังก็ ตึงไปนิดนึงก็เลยจะกลับมาที่อะไรที่ดูเข้าถึงง่ายดีกว่าอย่าง
อืม ครับ
ที่ทุกคนน่าจะรู้จักคือแชทบอทเนาะ ChatGPT อะไรแบบนี้ค่ะ
อืมอืมอืม
อยากให้ลองพูดเกี่ยวกับ ChatGPT ในทุกๆวันนี้หน่อยว่า ในมุมมองของอาจารย์แล้วเนี่ยที่เป็นอาจารย์ด้วย นักศึกษาก็ใช้อาจารย์ก็ใช้คนก็ใช้อาจารย์คิดว่ามันมีความสำคัญในยุคนี้ยังไงบ้าง
วันหนึ่งในชีวิตเราก็จะมีเครื่องคิดเลข
อ่าใช่
เข้ามาใช่ไหม
อาจจะเริ่มต้นจากการรู้คิดก่อน
อืมเคย
หรือตีตาคณิต
ไม่รู้ล่ะอ่ะเคยเคยใช้เครื่องคิดเลขทำการบ้านส่งครูป่ะ
เคย ยอมรับยอมรับเคยครับ
อ่าอ่าคือผมมองว่ามันก็ เทียบเคียงกันได้กับกับตอนที่เรามีเครื่องมือใหม่มาให้ใช้อ่ะ
อืม
อ่าใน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 สมัยก่อนเราอาจจะต้องค้นคว้าอ่านหนังสือเพื่อทำรายงานส่งครูอาจจะต้องอ่าคิดเลขด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเมื่อมีเครื่องคิดเลขเข้ามาเมื่อมี Google เข้ามาเป็น Search Engine ให้เราช่วยหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นมันก็มีฐานะเป็นเป็นเครื่องมือ อย่างหนึ่งที่ที่ทำให้เราทำงานได้กว้างขวางหลากหลายขึ้นนะครับ
แล้วอาจารย์จับได้บ้างไหมเวลาเด็กใช้แบบ
อ๋อแน่นอน
ทำไมอาจารย์ถึง
<laughs> อ่ะเพราะว่าเพราะว่าเขาก็จะตอบมาด้วยภาษาที่เขาไม่เคยเขียนแบบนี้ได้มาก่อนไง
มาถึงตอนนี้ที่เราคุยมาเราจะได้เห็นแบบ ความสำคัญนิดนึงก็คือมันเป็นเครื่องมือที่อาจารย์ได้บอกไป
อืม ครับ
ถ้าสมมติว่า ChatGPT ใช้เป็นเครื่องมือได้เนี่ยแน่นอนว่าหลายคนคงใช้ในเรื่องของการคำนวณอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
แล้วพื้นฐานการคำนวณที่เราได้เรียนมามันยังจะมีความจำเป็นอยู่อาจารย์ในเมื่ออนาคตอ่ะ ChatGPT หรือว่า เอ ไอ อาจจะครอบคลุมการช่วยเหลือตรงนี้ไปแล้วอะไรแบบนี้
อืม คือผมมองว่าเราก็ไม่ได้เลิกเรียนเลขใช่ไหมเมื่อเรามีเครื่องคิดเลขนะครับมันเป็นมันเป็นแค่มันเป็นแค่ของที่ทำให้การคำนวณมันมันสะดวกขึ้น
ก็ ก็
แต่ว่าเวลาใช้เครื่องคิดเลขเราก็ยังต้องรู้ว่าจะต้องเอาเลขอะไรมาคิดด้วยกัน
อ่า
อ่าเรายังจำเป็นต้องมีความสามารถในการแปลง ข้อปัญหาให้มาอยู่ในรูปที่ที่มันคิดด้วยเครื่องคิดเลขได้ผมคิดว่าการใช้ เอ ไอ ก็ก็เหมือนกัน
อืม
คือใช้ใช้แชทบอทอะไรพวกเนี้ยก็ เราก็จะต้อง control กระบวนการพอสมควรคือบางทีถ้าถ้าเราถ้าเราใช้มันโดยการโยนโจทย์ตู้มลงไปเลยบางที ก็ก็มีหลายครั้งเหมือนกันอะที่ที่เราก็พบว่ามันมันก็ ให้คำตอบที่ดูดีอะแต่ผิด
ใช่สวยงามแต่ผิด
ดูดีแต่ผิด <laughs> อ่ะอยู่อยู่บ้างเหมือนกันดังนั้นเนี่ยอ่า ผมว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะใช้มันก็คือมีความสามารถที่จะ วางแผนขั้นตอนการแก้ปัญหา
อืม
แล้วก็ค่อยเอาขั้นตอนแก้ปัญหาพวกนี้ไปทำเป็นพร้อมคำสั่งอย่างที่จะ control มาในทุกขั้นตอนไม่ให้มีไม่ให้มีอะไรที่ผิดแล้วก็หลังจากได้คำตอบมาแล้วเราก็เราก็จำเป็นต้องมีความสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าว่ามันถูกหรือมันผิดครับ
แล้วถ้าสมมติว่าเรามองว่าการที่เราใช้งาน เอ ไอ จนมันครอบคลุมปัญหาที่เราจะทำได้แล้วเนี่ยหมายถึงว่าถ้าสมมติเรามีปัญหาเราสามารถเขียนคำสั่งได้
อืมอืม
perfect มากจน เอ ไอ ให้ผลงานที่ perfect ออกมา
อืม
มันจะมีโอกาสที่ เอ ไอ มันจะมาแย่งงานเราได้หรือเปล่าเพราะนี่ก็เป็นประเด็นที่ทุกคนค่อนข้างที่จะ
อ่าอืมอืมอืม
แบบว่ามีความกังวลกันในยุคนี้หรืออนาคตที่จะมาถึงอะไรแบบนี้
อืมเอางี้ถ้าแซวกันเล่นๆเนี่ยเราก็จะถามกลับว่าไม่ดีอ่ะที่มันมีอะไรมาช่วยเราทำงานได้ได้เก่งพอสมควรเลยบางทีเราอาจจะอยากได้เป็นหุ่นยนต์ทำงานในบ้านโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว อะไรเงี้ยเนี่ย ดูน่าจะดีใช่ไหม
เฮ้ยก็ดีก็ดี
อ่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเรากลัว เรากลัว เอ ไอ มันมาแย่งรายได้เรามากกว่า
อ่ะถูกใช่ถูกต้อง
<laughs> อ่า อืมดังนั้นเนี่ยคือเราเราไม่ได้กลัวมันทำงานแทนเราครับ เรากลัวมันมาแย่งตำแหน่งงาน
อ่า
ของเราต่างหากอ่ะซึ่งพอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องขยับหนีนิดนึงนะต้องไป เหมือนไปทำอย่างอื่นที่ที่เลเวลสูงกว่านั้นอ่ะเป็นเป็นงานที่ไม่ได้ labor มากเป็นงานที่ไม่ได้ลงรายละเอียดมากแล้วอะไรที่เป็นรายละเอียดหรือว่าต้องการความ อ่าแม่นยำของการคำนวณอะไรเงี้ยเราก็โยนให้ เอ ไอ ทำเพราะมันทำได้ดีกว่าเรา
อ่า
อ่าแปลว่าเราก็ต้อง อัปเกรดตัวเองให้ให้เป็นคนคุมการทำงานของ เอ ไอ แทนประมาณนั้น
อืมก็จริง ใช่ไหมหลายๆคนคงจะรู้สึกว่า เอ ไอ จะมาแย่งงานแย่งงานแต่ว่าลึกๆแล้วอะก็คงจะแบบ
อืมครับ
กลัวเสียรายได้มากกว่าเนาะหลายๆคนคงจะเคยรวมถึงน่าจะเป็นอาจารย์ด้วยแหละที่น่าจะเคยใช้แอป
อืมอืม
SimSimi เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จัก
อ่า
ซึ่งถ้าเราลองมาคิดๆดูแล้วจากที่ฟังฟังไปค่อนข้างเยอะประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยครับ
อืม ครับ
SimSimi ก็น่าจะกลายเป็นตัวของ เอ ไอ หรือว่าอะไรแบบนี้ถูกไหมอาจารย์
อืมอ่าในในยุคเริ่มต้นที่เขาทดลองทดลองกันอ่ะไอไอ
ใช่ไหม
SimSimi ก็เป็นเป็น โปรเจกต์ทดลองอันหนึ่งว่าแบบถ้าเราต้องการแชทบอทที่มันสามารถจะตอบโต้กับคนได้เนี่ยมันจะหน้าตาประมาณไหนทีนี้ก็ความทรงจำเลือนลางแล้วเล่นมาหลายปีแล้วถ้าเท่าเท่าที่จำได้ประมาณหนึ่งก็คือคุยกับมันไปสักพักแล้วมันก็จะหยาบคายขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช่
อ่า
มันก็จะปากแจ๋วใส่เรา
อ่ามันก็จะใช่มันก็จะปากแจ๋วใส่เรา
แล้วในเมื่อมันคุยกับเราได้อะหลักการทำงานของมันอะคืออะไรอาจารย์
อืม อ่าคือจริงๆเวลาพูดว่าแชทบอทเนี่ยมัน มันกว้างมากมันกว้างขวางมากเลยมันมีเทคโนโลยีจำนวนมากซึ่งมีตั้งแต่ง่ายหมายถึงไม่ซับซ้อนอ่ะจนถึงจนถึงแบบที่อยู่ในระดับที่เป็นแชทบอทแบบมีความรู้อ่ะอยู่ดังนั้นเนี่ยอาอาจจะต้องเล่ายาวนิดนึงนะว่ามันมีความหลากหลายอะไรอยู่ในนั้นบ้างเช่นบอกเคยซื้อของออนไลน์ใช่ไหม
อ่ะใช่
อ่าพวกแอปต่างๆแอปสีต่างๆใช่ไหมแอปส้มแอป
แอปส้ม แอปฟ้าใด
อ่านั่นเป็นต้น ก็น่าจะเคยแชทคุยกับแม่ค้าใช่ไหมครับอ่า
ๆใช่
อ่า มีอะไรนะของชิ้นนี้มีเก็บเงินปลายทางไหม อ่าถ้าซื้อสองชิ้น ลดไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะบางทีเราก็จะสัมผัสได้ว่าไอ้แชทที่ตอบเราไม่ใช่คน
ไหม
มันเป็นคำตอบที่เตรียมไว้แล้ว
ใช่
ซึ่งเพราะเพราะว่าบางทีมันจะตอบเราเร็วมากเลยใช่ไหม การเขียนแชทบอทประเภทนั้นน่ะก็ จริงๆก็นับเป็นแชทบอทแล้ว แล้วมันก็ใช้การได้ดีประมาณหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ข้อจำกัดของแชทบอทแบบง่ายๆแบบนี้ มันคืออะไรเดาได้ไหม
คือบางคำถามมันเนี่ย ตอบไม่ได้หรือเปล่า
อืมอืมมันจะมีคำถามที่เตรียมไว้ประมาณหนึ่งเป็นเป็น เอฟ เอ คิว ประมาณหนึ่งนะที่ที่มันตอบได้ แล้วก็มีคำถามอีกจำนวนมากที่ซับซ้อนกว่าที่เตรียมคำตอบไว้ก็ที่ตอบไม่ได้นะครับ แชทบอทประเภทที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะใช้สิ่งที่เราเกริ่นไปตอนแรกว่าเป็น Machine Learning เนาะมันก็จะไม่ได้ต้องการความเป๊ะของ keyword มากนัก มันสามารถแยกแยะให้เราได้ว่าคำประรูปประโยคประมาณนี้หรือการเรียงคำประมาณนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องสะกดถูกเป๊ะด้วยซ้ำเนี่ยเป็นเป็นคำถามประเภทถามราคา คำถามหน้าตาประมาณนี้เป็นคำถามประเภทว่ามีจัดส่งแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า ก็ต่อให้ใช้ Machine Learning ก็ยังมีข้อจำกัดอีกประมาณหนึ่งเหมือนกันสำหรับสำหรับคนที่ไม่คุ้นคำว่า Machine Learning เนาะ Machine Learning คือการ สร้าง อาจจะต้องเป็นคณิตศาสตร์นิดนึงนะ มันคือการสร้างฟังก์ชันที่ไม่ได้ fix ว่าตัวฟังก์ชันนั้นคืออะไร เวลาพูดว่าพูดว่าฟังก์ชันเราจะในหัวจะนึกถึงกราฟพหุนามอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
ก็ใช่
พยายามพยายามนึกนึกภาพในหัวให้เป็นเป็นเส้นๆแบบนั้นลอยตามตามที่พูดไปด้วย สมมติ ผมพูดว่าฟังก์ชัน f(x) เท่ากับอะไรง่ายๆสักตัวหนึ่ง สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบหนึ่ง ให้พูดซ้ำอีกทีก็จะพูดไม่เหมือนเดิมนะ <laughs> อ่ะเวลาพูดว่าฟังก์ชันอ่ะมันต้อง fix เลขใช่ป่ะมันมันต้องแบบสัมประสิทธิ์ตัวแรกเป็นห้าสัมประสิทธิ์ตัวที่สองเป็นสองอะไรเงี้ยอ่ะมันต้องมันต้อง fix ค่าคงที่อะไรบางอย่างในนั้นเอาไว้เลยใช่ไหมแต่อะไรที่เรียกว่า machine learning เนี่ย มันเป็นฟังก์ชันประเภทปรับตัวได้ ตามตัวอย่างที่มี ดังนั้นดังนั้นถ้าถ้าเทียบเคียงกับกับฟังก์ชันที่เรารู้จักทางคณิตศาสตร์เนี่ย machine learning ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบแล้วมีค่าคงที่ตัวหนึ่งคูณ x กำลังสองบวกค่าคงที่อีกตัวหนึ่งซึ่งซึ่งยอมให้ยืดหยุ่นได้ ยอมให้ปรับเปลี่ยนเป็นค่าอื่นๆได้คูณกับ x แล้วก็บวกกับ ค่าอะไรอีกสักตัวหนึ่งที่ก็ทุกตัวที่เว้นไว้เนี่ยยอมให้ปรับเปลี่ยนยืดหยุ่นขึ้นลงได้ ถามว่ามันจะปรับเปลี่ยนยังไงก็ปรับเปลี่ยนไปตาม input และ output ที่เราต้องการให้เป็น
อืม
แต่ว่าถ้าเราเตรียม input ไว้เช่น ถ้า input เป็นหนึ่งเราต้องการให้ตอบสิบเจ็ด input เป็นสองต้องการให้ตอบยี่สิบห้า เราก็จะมีมีสิทธิ์จะไปปรับเปลี่ยนให้ค่าที่เราเว้นไว้เมื่อกี้เนี่ยจนฟังก์ชันมันตอบสนองความต้องการเราได้ เวลาพูดว่า Machine Learning ให้นึกถึงอะไรแบบนี้เป็นฟังก์ชันที่ที่ปรับตัวให้ ให้สามารถส่ง input ไปยัง output ที่ที่เราต้องการได้ ประมาณนั้นนะ ถ้ากลับมาในในใน scope ของแชทบอท Machine Learning ก็จะเป็น Machine Learning ที่ใช้ก็จะเป็น Machine Learning ที่รับข้อความเข้าไป แล้วก็ไป classify คือไปคัดแยกประเภทข้อความนี้ว่ามันเป็นเป็นข้อความที่ถามคำถามเกี่ยวกับอะไร สมมติเราสมมุติว่าเรา เตรียม ประเภทของของคำถามด้วยการให้คัดแยกในไว้สักห้าประเภทคำถามเกี่ยวกับราคาคำถามเกี่ยวกับการจัดส่งคำถามเกี่ยวกับอะไรไม่รู้อีกอีกสองสามประเภท ข้อจำกัดของวิธีนี้ก็คือมันยังต้องตอบเราเป็น ใช้คำว่าอะไรเป็นแบบปรนัยอ่ะ
อ่า
อ่ะคือคือคือสิ่งที่ Machine Learning ให้เราได้เนี่ยก็คือคำตอบประเภทกขคง ว่าไม่ไม่เป็นอย่างนั้นก็เป็นแบบนี้ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นก็เป็นอย่างนู้น อ่ะแต่มันยังผลิตคำ ออกมาเองไม่ได้มันจะมันจะทำได้แค่เอาถ้าถ้าจัดอยู่ในประเภทกอไก่ให้ ให้ไปเอาข้อความเนี้ยมาตอบลูกค้าอะไรแบบนั้นเนาะอ่ะก็เลยนำมาสู่วิธีคิดว่าทำไงแชทบอทถึงจะพูดได้จริงๆ ถึงจะผลิตถ้อยคำที่เป็นภาษาเหมือนคนพูดออกมาจริงๆอ่ะซึ่งซึ่งวิธีคิดแบบปรนัยเมื่อกี้เนี่ยมันมันทำไม่ค่อยจะได้นะครับ ก็เลยมาสู่ โมเดลที่เป็น large language model นะทีนี้ large language model มันคือการทำอะไรเนาะอันนี้น่าจะเป็นคำถามหลักของเราวันนี้นะให้นึกถึง เราเคยพิมพ์ข้อความในสมาร์ทโฟนใช่ไหม
อ่า
แอปพิมพ์ข้อความในสมาร์ทโฟนส่วนใหญ่นะจะมีฟีเจอร์ที่เรียกว่า word suggestion มันคือการเราพิมพ์คำแรกลงไปเช่นสมมติพิมพ์คำว่าการ แล้วมันจะแนะนำอะไรให้เราครับ
มันก็เป็นคำที่ควรจะต่อจากคำว่าการไป
อ่ะเป็นคำที่ต่อจากคำว่าการใช่ไหม ซึ่งซึ่งมันหาคำต่อไปมาให้เราได้ยังไง รู้ไหม
มันก็คงเดาเลยมั้ง
อืมมันเดามันเดาจากโดยใช้ข้อมูลอะไรครับ
จากที่เราเคยพิมพ์ก่อนหน้านั้น
จากที่เราเคยพิมพ์หรือจริงๆแล้วอาจจะเป็นจากที่คนอื่น
พิมพ์ใส่เรา
อื่นๆในโลกอะเคยพิมพ์ ด้วยก็ได้นะก็คือก็คือมันก็จะดูความน่าจะเป็นว่าคำว่าการน่ะมักจะต่อด้วยคำว่าอะไร หรือจริงๆอาจจะอาจจะสองสามคำก่อนหน้านั้นน่ะเป็นเป็นข้อมูลที่ที่เป็นตัวบอกว่าคำถัดไปน่าจะเป็นอะไร อ่ะแบบนี้เราเรียกว่า word suggestion Large language model คิดคล้ายๆอย่างนี้เลย คือเพื่อจะผลิตคำมาต่อกันให้มันยาวๆได้นะ อ่ะ เราใช้วิธีคิดแบบ ถ้า รู้คำชุดคำก่อนหน้า แล้ว เราจะต้องเอาไอ้ชุดคำก่อนหน้าไปประมวลอะไรบางอย่าง เพื่อ ผลิตคำต่อไปมาเรียงต่อท้าย ให้ได้นะครับดังนั้นโจทย์แรกในในการทำให้โมเดลมันพูดกับเราได้เนี่ยก็คือ วิธีวิธีการแบบนี้มันเรียกว่า sentence completion ก็คือต่อให้ต่อคำให้จบประโยค เราอาจจะเคยทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษที่มันเว้นคำมาให้เติมใช่ไหมอย่างนั้นอะประมาณนั้นก็คือ ถ้าเราอ่านหนังสือมามากพอ มีมีคลังคำอยู่ในหัวมามากพอเราก็จะ โดยโดยอัตโนมัติเราจะรู้ว่าคำถัดไปน่าจะเป็นคำว่าอะไรแบบนั้นนะ
แล้วในเมื่อถ้าสมมติว่าเรารู้แล้วเนี่ยว่ามันสามารถตอบเราได้ เหมือนถามไปแล้วมันตอบมาไม่ใช่ถามแบบปรนัยแบบที่ Machine Learning ทำเราจะรู้ได้ยังไงอะว่าคำตอบที่มันตอบมามันถูกแบบ
อืมอืมอืม อืม อืม ครับ อ่า อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับอืม เอ่อจริงๆมันมีความแตกต่างกันระหว่างไอตัว word suggestion ในที่เราพิมพ์ในมือถืออันนั้นเป็นเราเรียกว่า small เป็นเป็นประเภท small language model แล้วกันคือเป็น language model เหมือนกันแต่ว่าวิธีคิดของมันคือการดูแค่แค่การปรากฏของคำก่อนหน้า เราก็เป็นเลือก choice ว่าแบบคำถัดไปมักจะมีความน่าจะเป็น
อ่า
อยู่อยู่ที่คำไหนมากที่สุดนะแต่ว่าพอเป็น large language model เนี่ยมันไม่ได้ดูแค่การปรากฏของคำก่อนหน้าเท่านั้น มันมีคณิตศาสตร์ที่ซับซ้อนอยู่ในนั้นอ่าไม่รู้จะลงลึกได้ขนาดไหนเนาะอ่า มีประมาณสองส่วนจะเอาแบบแตะๆนิดนึงนะ มันจะมีส่วนที่เรียกว่า word embedding
Embedding
อ่า embedding มัน embed มันแปลว่าฝังอยู่อ่ะอ่าอ่า word embedding ในในในทาง language model เนี่ยหมายถึงการทำคำให้เป็นเวกเตอร์ การที่จะทำให้มันซับซ้อนขึ้นกว่าการเดาคำถัดไปเฉยๆอ่ะ ก็จำเป็นที่โมเดลจะต้อง เรียกว่าอะไรรู้จักความหมายของคำ ด้วยเพียงแต่ว่าไอ้ไอ้คำว่าความหมายของคำเนี่ย มันไม่ใช่คนเราไปนั่งใส่ความหมายของคำเหมือน dictionary ให้ทีละคำนะไม่งั้นมันมันก็จะเป็นอะไรที่ที่กินแรงงานหนักมากซึ่งไม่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  practical เลยที่จะทำนะครับ วิธีการที่เขาใช้ก็คือ ไปสร้าง representation ของ unit ย่อยๆในในในสิ่งที่เรามาประกอบกันในที่นี้ก็คือคำเราต้องการคำมาเรียงกันแล้วในในขณะเดียวกันคำเองก็เป็นวัตถุดิบในการเอาไปคำนวณคำถัดไปด้วยนะสิ่งที่เขาออกแบบก็คือ เขาเรียกว่า word embedding word embedding ในในในความหมายของ language model คือการเอาคำไปแปลให้เป็นเวกเตอร์ รู้จักเวกเตอร์ยังยังพอจำคำว่าเวกเตอร์ได้อยู่ใช่ไหมอ่ะ
ได้เราเราจำว่าวิกเตอร์ได้แต่เราสงสัยว่า
ทำทำไมใช่ไหมอ่ะทำทำไมทำไมต้องทำคำให้เป็นเวกเตอร์
ทำทำไมทำทำไม
อ่านึกนึกภาพว่าคำว่า อะไรเดี๋ยวคำว่าพ่อ
พ่อ
มัน มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าอะไรบ้าง
สามี
สามีอะไรเงี้ยคือมันจะมีกระจุกของคำที่เรารู้สึกว่ามันมี sense ใกล้ๆกันมันอาจจะไม่ตรงกันเป๊ะไม่ได้แทนที่กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มีความหมายใกล้เคียงกัน อ่าในทำนองเดียวกันคำว่าพ่อกับคำว่าแม่ก็ ก็มี sense บางอย่างร่วมกันมีมีความต่างกันในในบางมิติเช่นเพศคนละเพศกันอะไรอย่างเงี้ยการทำคำให้เป็นเวกเตอร์มันทำให้ คำมี sense ของพีชคณิตเกิดขึ้นได้ก็ไปบวกลบความหมายกันได้เช่น sense ของการให้กำเนิดและ sense ของความเป็นผู้ชายรวมกันแล้วสองอันเนี้ยก็กลายเป็นเวกเตอร์ที่ที่เป็นพ่อขึ้นมาอะไรแบบนี้ได้ ประมาณนั้น ถามว่าเวกเตอร์นี้มาจากไหน คนไม่ได้ไปนั่งใส่ค่าตัวเลขให้มันแต่มันถูก train ขึ้นมาจากกระบวนการทาง Machine Learning นะครับอีกส่วนหนึ่งที่ที่จำเป็นใน Large Language Model เขาเรียกว่า Transformer ไม่ใช่ไอ้หุ่นยนต์แปลงร่างนะครับ Optimus Prime อยู่ดีไปโฆษณาให้เขาเฉยเลยอ่ะ
ก็คือ Optimus Prime
Transformer ในที่นี้เป็น เอาจริงๆก็คือไอตัว Machine Learning ที่เราที่เราคุยกันผ่านมาแล้วนั่นแหละก็คือฟังก์ชันที่ จะเอาไปใช้ทำงานหลักของเรื่องนี้ก็คือ เป็นการส่งค่าจาก input บางอย่างไปหา output input ในที่เนี้ยก็คือ ก็คือ ชุดของคำที่นำมาก่อนหน้า แล้วก็ส่งค่าไปหาคำที่เรากำลังจะทำนายว่าคำถัดไปต้องเป็นอะไร นะครับ สองอันเนี้ยทั้ง word embedding แล้วก็ ค่าพารามิเตอร์ต่างๆในในใน transformer เนี่ย มันค่อยๆถูก train ให้ให้เข้าที่เข้าทางเพื่อเพื่อเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ในการทายคำถัดไปให้ถูก ไปเรื่อยๆโดยโดยโดยที่ Data ที่เอามา train เนี่ยก็คือ ก็คือเอกสารงานวิชาการเว็บบอร์ดบทความ
บทความใด
ต่างๆในโลกจำนวนหลายหลายร้อยหลายพันกิกะไบต์นะ ดังนั้นเนี่ย มันไม่ใช่แค่เดาคำถัดไปได้ แต่ตัวมันเนี่ยมีมีความรู้ทั้งหมดที่อยู่ในเอกสารนั่นนะอยู่ด้วย
ๆอ่า
เนี่ยนี่เล่ายาวมากเพื่อจะตอบคำถามว่าทำไมมันตอบคำถามถูก
ใช่
อ่ะเพราะเพราะตัวมันน่ะเรียนวิธีการเรียงคำมาจากเอกสารที่มีความรู้ครับ
อ๋อยิ่ง train ด้วยเอกสารที่วิชาการวิชาการเท่าไหร่
อะไรประมาณนั้น
มันก็จะยิ่งตอบแบบตรงหรือถูกมากขึ้น
อ่า ใช่ใช่ใช่ดังนั้นพอเราจับไตนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถทำให้มันเฉพาะทางได้เช่นเราอยากได้ agent ที่มันเชี่ยวชาญเรื่องกฎหมาย เราก็ยัดเท็กซ์กฎหมาย ลงไปเอาเอาคำพิพากษาต่างๆใส่ลงไปให้ให้มันอ่านแต่สิ่งเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
มันก็จะได้ language model ที่เชี่ยวชาญเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นเป็นเฉพาะ
ก็หลังจากที่พูดกันมาประมาณหนึ่งอยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรถึงแบบคนที่ใช้ เอ ไอ หรือคนที่กำลังกังวลเรื่องของแชทบอท เอ ไอ อะไรแบบนี้หน่อยในอนาคต
ก็ ผมคิดว่าไม่ได้มีอะไรต้องกังวลมากนะครับมันมันก็ ถ้าพูดเอาเอาฮาก็มันก็คงไม่ได้ครองโลกขนาดนั้นนะฮะ สำคัญตรงที่ว่าเรา มันเป็นเทคโนโลยีใหม่อ่ะก็ก็เหมือนสมัยที่ เรามี Search Engine เนาะ มันมันไม่ได้ มาแทน เราอย่างสิ้นเชิงนะครับหน้าที่ของเราก็คือมีของใหม่มาแล้วเราก็ต้องใช้ให้เป็นเรียนรู้ที่จะหาประโยชน์จากมันหาวิธีใช้ที่ที่พลิกแพลง การทำงานของเราให้ได้ให้ได้ง่ายขึ้นนะครับใช้ประโยชน์จากมันให้ได้มากที่สุดนะครับประมาณนั้น
ก็คือมองมันเป็นเครื่องมือแหละอย่าไปคิดมากมันไม่ได้ครองโลกกันง่ายๆแต่สิ่งที่ต้องระวังก็คือนักศึกษาที่ใช้มันทำงานนะครับ
อ่าถูกต้อง
อาจารย์เขานอกจากจะรู้แล้วเขาจะทำให้งานเรายากขึ้นซึ่งมันทำไม่ได้หมายถึงว่า ก็ใช้เป็นเครื่องมือแหละใช่ไหมอย่างที่อาจารย์ได้บอกไป
ครับ
อย่าพยายามทำอะไรแปลกๆเพราะว่ามันจะ แปลก นั่นเอง
ใช่เหรอ เป็นอย่างนี้เหรอวะ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เอกครับขอบคุณคร
สวัสดีครับ
ับเย้